สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล channel อีกแล้วค่ะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้แค่เลจะพาทุกท่านมาทำเมนูก๋วยเตี๋ยวแห้งทานกันนะคะ ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอค่ะ แค่เลก็ฝากทุกท่าน ช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งกันเลยค่ะ แค่เลจะใช้ซีอิ๊วดำหวานทั้งหมด 2 ช้อน ตามด้วยน้ำมันหอยทั้งหมด 8 ช้อนนะคะ ช้อนก็ใช้ช้อนสั้น ช้อนแกงกินข้าวตวงเอาค่ะ เพื่อนๆจะได้ทำตามได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรนี้ไม่ต้องนำไปตั้งนำไปเคี่ยวไฟให้เสียเวลา เมื่อเราผสมเสร็จก็สามารถเอาออกมาผสมเส้นก๋วยเตี๋ยวทานได้เลยค่ะ ถัดไปค่ะก็จะเป็นซอสฝาเขียวนะคะ ใช้ทั้งหมด 6 ช้อนค่ะ ถัดไปค่ะก็จะเป็นน้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ทั้งหมด 2 ช้อนค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าสะอาดนะคะ ทั้งหมด 6 ช้อน น้ำต้องเป็นน้ำเปล่าสะอาดหรือว่าน้ำกินนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าใช้น้ำอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะปวดท้องเนาะต้องใช้น้ำสะอาดอย่างเดียวเพราะว่าเราไม่ได้นำน้ำซอสสูตรนี้ไปตั้งไฟนะคะ หรือใครจะนำไปตั้งไฟก็ได้นะคะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะทั้งหมด 2 ช้อนครึ่งค่ะ ใครชอบหวานก็เพิ่มเป็น 3 ช้อนได้นะคะ สูตรนี้จะไม่หวานมากค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการคนผสมให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ ถัดไปค่ะก็จะเป็นซอสพริกนะคะ ใส่ทั้งหมด 4 ช้อนค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็ทำการคนผสมให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนๆค่ะแค่นี้ก็สามารถเอามาทานได้แล้วค่ะ ถัดไปค่ะเดี๋ยวเราจะทำการตั้งน้ำให้เดือดเราจะทำการลวกพวกลูกชิ้นหมูหรือว่าเครื่องเคียงเครื่องกินคู่ต่างๆในส่วนของผักนะคะแค่เลยก็จะใช้เป็นผักบุ้งวันนี้อยากได้ผักบุ้งอันที่มันต้นใหญ่ๆที่เขากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่มีก็ได้มาเป็นผักบุ้งจีนก็สามารถใช้ได้ค่ะแล้วก็จะมีผักชีนะคะแล้วก็ต้นหอมค่ะหั่นเตรียมไว้เลยนะคะ ค่ะเรียบร้อยหลังจากน้ำเดือดเนี่ยเดี๋ยวเราก็นำลูกชิ้นลงไปลวกก่อนเลยค่ะใช้เป็นลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะหรือว่าจะเป็นลูกชิ้นเนื้อก็ได้ค่ะลวกลูกชิ้นเนี่ยลวกไม่นานเขาก็สุกแล้วเพราะว่าลูกชิ้นเนี่ยเขาก็สุกมาแล้วนะคะเพื่อนๆสักประมาณ 2-3 นาทีเนี่ยก็สามารถใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการลวกหมูค่ะหมูเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นหมูหมักนะคะเป็นหมูสดที่เราหั่นเนี่ยเอามาลวกได้เลยค่ะหรือใครจะใช้เป็นหมูหมักให้เพิ่มความนุ่มก็สามารถใช้ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะก็จะมีหมูมีลูกชิ้นแล้วก็จะมีไข่ต้มด้วยนะคะไข่ต้มก็1ลูกหั่นเป็น2ชิ้นแบบนี้ค่ะแล้วก็จะเป็นผักที่ขาดไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยจั๊บหรืออะไรที่เป็นเส้นๆก็แล้วแต่นั่นก็คือถั่วงอกนะคะเดี๋ยวแค่เลก็จะนำมาลวกพร้อมกับผักบุ้งค่ะตามด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะเส้นก๋วยเตี๋ยวลวกไม่ต้องนานถ้าลวกนานเดี๋ยวมันจะเละถ้าลวกเร็วไปมันก็จะแข็งๆนะคะแป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะสักประมาณ30วินะคะน้ำร้อนๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้แล้วค่ะนี่ค่ะลวกเสร็จก็นำมาเตรียมใส่ถ้วยได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะคะเนี่ยค่ะก็ใส่สักประมาณ 3-4 ช้อนอันนี้เป็นถ้วยใหญ่นะคะถ้าเป็นถ้วยปกตินะคะไม่ใหญ่มากก็จะได้สักประมาณ5ถ้วยค่ะสูตรน้ำซอสที่แค่เลทำนะคะเนี่ยค่ะพอ มันแห้งไปเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มน้ำซอสลงไปได้นะคะไม่ต้องเอาน้ำซอสไปเคี่ยวไฟนะคะแค่นี้ก็สามารถกินได้แล้วค่ะบอกเลยว่ากลิ่นหอมและมีความอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านช่วงเทศกาลนะคะทำสังสรรค์กินกับครอบครัวหรือใครจะนำสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะคะรับรองความอร่อยค่ะลูกค้าติดเต็มอย่างแน่นอนจ้า นี่ค่ะจากนั้นนะคะก็ใส่ผักที่เราลวกไว้นะคะแล้วก็จะเป็นเครื่องเคียงไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นเป็นหมูเป็นไข่แล้วก็ใส่ถั่วป่นด้วยนะคะเพิ่มความอร่อยเป็นถั่วลิสงป่นอันนี้ถ้าหากว่าเราซื้อมาแล้วมาคั่วมาตำป่นเองเนี่ยมันจะหอมมากๆแต่ว่าแค่เลยไม่มีเวลาซื้อแบบสำเร็จรูปมานะคะใส่พริกป่นค่ะใส่กระเทียมเจียวใครทานน้ำตาลทรายก็ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มลงไปได้นะคะนี่ค่ะใส่หมูใส่ลูกชิ้นแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยกับเมนูก๋วยเตี๋ยวแห้งน่าทานไหมคะเพื่อนๆคะค่ะยังไงก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปสวัสดีค่ะ